มาจ้า Nice excellent
Come on.
Come on
Yes.
Yes พูดตามแล้ว โอ้ nice เออ ยิงป้วงปังป้วงปังไปเลย สวัสดีสวีดัสค่ะเพื่อนๆ อ่ะ วันนี้ก็อยู่กับลินเช่นเคยนะคะ ลินหยิบเกม Queen of Bounty นะคะ ราชินีแห่งเงินค่าหัว อ่ะ เราก็พกทุนมาที่ 4,000 โอ้โห เสียงแบบดนตรียิ่งใหญ่อลังการมากเลย แม่สาวโจรสลัดของเราเนี่ย อ้าว เราพกทุนมาที่ 4,000 นะจ๊ะ ขออนุญาต เริ่มต้นที่ bet 30 ไม่ 40 ดีกว่า จะได้เลข 4 เหมือนกัน อ้าว บวกสิจ้าอย่าลบ 40 ดีกว่าจะได้เลข 4 เหมือนกันเนาะเพื่อน ไปเลยจ้า auto ไปเลยจ้า มา yes มันก็จะดูเร็วๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเรากดเทอร์โบนะคะเพื่อน ฝากเพื่อนเข้ามาลุ้นช่วยลิลินด้วยนะคะว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าเนาะวันนี้
Okay.
ไปเลยจ้า มาจ้า อ่ะ คลิปนี้ไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามอย่างเด็ดขาดนะคะ อันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์ให้ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ มาจ้า Nice excellent Come on Yes พูดตามแล้ว โอ้ nice เออ ยิงป้วงปังป้วงปังไปเลย ปรับ bet ก่อนนะคะเพื่อน ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า มาจ้า เออ
Nice.
ฉันเล่น bet 200นะเธอ แต่ว่าฉันได้50 บาท คิดเอาแล้วกันว่า ฉันอยากร้องไห้
Nice.
ไม่ nice เอาเบิร์ดละติเร็วแท้ไปเบิ้งเอาลอง bet นี้เบิ้งลอง bet 400ไปเลย เอาอ้ายเธอ ฉันขออนุญาตปรับ bet ก่อน
Come on.
เพราะว่าเงินลดหวบหวบแล้ว ขออนุญาตปรับ bet เงินลดหวบหวบแล้วเพื่อนๆ ไปจ้าอ้าว อะไรเนี่ย
Nice.
ไม่บวกให้เลย
Excellent.
โอ้โห โอ้โห เกินไปไหม เกินไปปุ้ยมุย เออ โหดมากเลยจ้า ไม่บวกให้เลย ฉันขอปรับ bet ละกัน ลด bet พูดผิด ไปจ้า โหดมากเกมนี้ เข้ายากมาก เพื่อนๆดูสิ
Yes.
เนี่ยพอเราเล่น bet น้อยๆนะ ก็ให้น่ารักตะมุตะมิ ริชาร์ด ขออนุญาตปรับ bet เรามีต้นทุนละ <laughs> เรามีต้นทุนละไปต่อจ้า ต้องแบบนี้ โห โห วันนี้ดิลินร้องไห้แน่ๆเลย
Wow!
กดมือเอาละกัน
Nice.
ต่อชีวิตต่อชีวิตยังมีต่อยังมีต่อชีวิต อยากได้ต่อชีวิต อยากได้ต่อชีวิต ไปต่อชีวิต <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราทำภารกิจได้สำเร็จนะจ๊ะเหลือ5 บาท <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่กับเกมนี้นะคะ
Okay.
โอ๊ยตลกเอ้ยเล่นจนตังค์หมดเอ้ยยังไม่หมดนะเหลือ5 บาทอ่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ลิลินด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าลิลินจะมาแก้ตัวนะเกมนี้เดี๋ยวมาแก้มือใหม่โอ๊ยอยากขำอ่ะงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะลาไปก่อนสวัสดีงามงามงาม